สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็หาขุดจิหล่อพี่น้อง เห็นแล้ว เปิดมาเห็นปุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย แต่สิได้ปั๊บนะบ่ฮู้เนาะ น่ะ ฮากไม้ก็หลาย มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินพี่น้อง หลังจากไถนาแล้ว ไถขุดนาแล้ว ก็ยังบ่แล้วคักดอกพี่น้อง นาน้องมังกรยังบ่ได้ไถ มันก็ไถแต่นาท่งนี้ นี่ได้มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาขุดจิหล่อเนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง พี้ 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 อยู่ตามป่า ตามป่าหิงคัก มันจั่งเร้าใจ เร้าใจ เร้าใจแนวใดพี่น้อง สิว่าเร้าใจ ฮากไม้หลาย ฮากไม้หลายมันจั่งเร้าใจ อยู่ไสก็ได้พี่น้อง ขอแต่ว่ามันมีขุย ขุดหมด จิหล่อยามนี้มันมันนะ ขุดลงไปมีแต่ฮากไม้ สมว่าดีได้ อย่าเพิ่งไปมั่นใจเด้อว่าสิได้ ขุดจิหล่อตามป่านี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ฮากไม้ที่เฮาสับออก โอ้ ดี ได้ ได้พี่น้องนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ โอ้ หลายอยู่พี่น้องแถวป่านี่ นี่ เห็นแต่ขุย ไปลี้ฮูอยู่ไส โอ้ บ่เห็นฮอดฮู เห็นแต่ขุย ตัวนี้เด้ แม่นบ่นี่ พี่น้อง ลี้อยู่ป่า นี่ หาฮูยากขนาดใดอยู่เข้าป่านี่ โอ้ แบบนี้ แบบนี้บ่เร้าใจเลย บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย แบบนี้บ่เร้าใจ หาฮูบ่เห็น นี่พี่น้อง ฮูหนึ่ง จักแม่นฮูจิหล่อหรือว่าฮูแย้แหละ จักแม่นคุยจิหล่อหรือคุยแย้อันนี้ ขุดเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งคุยจิหล่อ เพราะมันมีหลักฐาน นี่พี่น้อง มันเอาเข้าไปกิน เห็นบ่ มันสิเอาเข้าไปกินนี่ พวกใบไม้นี่ คันอันนี้แสดงว่าจิหล่อ ได้มาอีกแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เขยหล่าก็มาหาอยู่หากินคือเก่า ฮูบักใหญ่บักเต้พัดบ่เห็น คุยบักใหญ่บักเต้พัดบ่เห็นฮู ยามนี้มันอยากแนวนี้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย หาฮูยากนะ โอ้ โอ้ โตนี้ใหญ่ขนาดพี่น้อง พู้ ป๊าดโธ่ คักอีหลี โตนี้ใหญ่คักอีหลี แถวป่านี่เลยพี่น้อง ขุยจิหล่อ นี่ขุยหนึ่งพี่น้อง สอง สาม แล้วก็สี่ พี่ เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ ภาพไกลๆ มีแต่ในเหง้าไม้ มาเบิ่งสิได้จักโต อยู่แต่ในไม้อย่างเดียวเลย ยามนี้มันสิอยู่ฮกแน่ มันจั่งเร้าใจเนาะ มันอยู่ฮกมันจั่งเร้าใจ เขยหล่าว่าลูกมันบ่มีแต่อยู่ฮกๆเลยบาดนี้ เร้าใจคักบ่ อ้อมต้นไม้เลย โอ้ย หมุ่นมานะเสียม สับแต่ฮากไม้ เอา เถิงละโตหนึ่ง เลิกขนาดอยู่ฮากแถวป่าก็ได้ ก็ย้อนว่าสิตื้นๆ ฮากไม้บ่พอ เข้าไปจักฮูหยังฮูยาหลายฮูขนาด โอ้ย จักว่าสิโดนหลอกหรือบ่จัก ฮูหลายอีหลี มันบ่คืออยู่แปนเนาะ นี่ เถิงแบบบ่ฮู้โต เลิก ฮากไม้ก็จักอย่างเต็มเลย ฮูก็หลาย โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย ชีวิตมันต้องมีอุปสรรคเพิ่นว่า ใช่เลยฮูนะ นี่ นี่พี่น้องนะ อยู่นะ อาศัยกินใบไม้ใกล้ๆเลย ใช่เลย โอ้ย ไปบัดนี้ นี่บ่ เอ้า ชุดซื่อๆก็มี ปาดโต ฝนสิมาเลยพี่น้อง ได้จิหล่อน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาแล้ว เบิ่งแน่พู้น มืดตื้อๆเลย เขยหล่าก็สิได้ลาเลยพี่น้องเอ้ย คันแนวนี้ คลิปนี้ก็ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝนสิมาแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า โอ้ เป็นตาย่านอีหลีพี่น้อง สบายดี